สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่หาดแหลมแม่พิมพ์ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ประเทศไทยค่ะ ที่พักวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ AM Heritage ค่ะ เป็นหาดส่วนตัวนะคะ สามารถลงเล่นน้ำได้ค่ะ บ้านที่เราจะมาแนะนำวันนี้มีชื่อบ้านว่า Beach View Bungalow Sea Family ค่ะ เป็นบ้านขนาด ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถงค่ะ หนึ่ง สระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะ ภายในตัวบ้านนะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอร์ ทีวี ตู้เย็นนะคะ เคเบิลทีวี และที่สำคัญฟรี Wi-Fi ด้วยนะคะ ภายในตัวบ้านค่ะ ยังมีอุปกรณ์เครื่องครัว เตาปิ้งย่างนะคะ ช้อนส้อม ถังแก๊สนะคะ ไว้สำหรับให้ลูกค้าค่ะ สามารถประกอบอาหารเองได้นะคะ บ้าน Sea Family นะคะ สามารถรองรับได้ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ท่านไปจนถึง ยี่สิบห้า ท่านเลยค่ะ เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่หรือจะแก๊งเพื่อนๆ สามารถเข้าพักบ้านหลังนี้ได้เลยค่ะ ไม่อึดอัดแน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะ ด้านข้างของทางบ้าน Sea Family ค่ะ มีการก่อสร้างค่ะ แต่ว่าทางที่พักนะคะ มีการกั้นเขตไว้อย่างชัดเจนค่ะ ไม่บังวิวแน่นอนค่ะ สามารถเข้าพักได้ตามปกติเลยค่ะ หากลูกค้าสนใจสามารถจิ้มได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะ